สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2568 ช่วงนี้การงานการเงินความรักสุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญนะคะท่านจะดวงเฮงเรื่องใดมีหรือไม่ หรือว่าไม่มีมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกาท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะจะมีเหตุการณ์ให้ต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะแต่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆเกี่ยวกับการงานแต่เข้าจริงๆแล้วนะคะถ้าด้วยเรื่องส่วนตัวท่านมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะและท่านมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเดินทางเพราะว่าหลายๆท่าน นะคะท่านมีเป้าหมายสำหรับการเดินทางไม่ได้เดินทางเพื่อด้วยเรื่องที่ไร้สาระนะคะท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าช่วงนี้ท่านมีการติดต่อหรือว่าเดินทางไปพบปะลูกค้ามักจะประสบความสำเร็จค่ะต่อมาท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติกงานบริการ ช่วงนี้นะคะงานยุ่งงานเยอะนะเรียกได้ว่าสมใจเลยละเหนื่อยแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหารับช่วยเหลือผู้อื่น อาจจะเป็นทนายนะคะรับให้คำปรึกษา ทั้งในเรื่องของหัวใจหรือรับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาต่างๆแต่เป็นงานของท่านหรือว่าบางท่านอาจจะเป็นที่ปรึกษาของบริษัทช่วงนี้นะคะการงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีท่านใดที่ทำงานบริการเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจค้าขายมีโอกาสได้งานดีๆนะคะช่วงนี้ค้าขายได้ออเดอร์รายใหญ่ถ้าท่านรับงานอิสระฟรีแลนซ์จะมีงานใหญ่เข้ามาแต่ว่าอาจจะเป็นงานที่ท่านนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากทำก็อยากทำแหละแต่ก้ำๆกึ่งๆทำ อาจจะเป็นเพราะว่าทำเพราะผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้นะคะเพราะว่างานเยอะเหลือเกินจะปิดปฏิเสธก็ไม่ได้น้ำท่วมปากนะคะเป็นช่วงที่เหนื่อยนะชาว ลัคนาราศีตุลแต่ในความเหนื่อยนะคะจะเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าโดยเฉพาะท่านใดที่กำลังพูดคุยเรื่องสำคัญจะประสบความสำเร็จมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะเพราะว่าโดยภาพรวมแล้วท่านจะรับมือกับงานต่างๆได้ดีท่านใดที่ทำงานประจำช่วงนี้เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะเพราะว่างานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งบางท่านอยู่ในช่วงกำลังเคลียร์นู่นนี่นั่นท่านจะต้อง ดูงานไหนที่สำคัญสำคัญรีบเคลียร์ให้จบอย่าประมาทงานนะคะเพราะว่าจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนงานที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามานั่นเองค่ะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าการงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างในเรื่องของการงานแต่ก็ถ้าท่านมองในแง่บวกนะคะถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนทำงานนะคะอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือว่าเกี่ยวกับงานว่าเอ๊ะสรุปแล้วจะเสร็จทันไหมเนี่ยทำไมปัญหาเยอะจังสุดท้ายแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสได้รับข่าวดีบางอย่างเกี่ยวกับการงานนะคะมันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นแต่จะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีตุลท่านมีโชคลาภด้านการเงินนะคะช่วงนี้ท่านมีโชคลาภด้านการเงิน เดินทางแล้วจะโชคดี พูดจาเรื่องเงินเงินทองทอง สุดท้ายแล้วจะประสบความสำเร็จเพราะช่วงนี้ท่านมีดวงได้เซ็นหนังสือสัญญาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะมันจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตได้เงินที่ท่านไม่ได้คาดหวังแต่อยู่ๆก็เข้ามือมานะคะถ้าท่านใดที่กำลังตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะขอกู้ยืมเงินจากใครหรือว่าอยากจะขอกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินทำได้เลยนะคะการเงินของท่านถ้าคาดหวังแล้วมักจะประสบความสำเร็จค่ะและต่อมาท่านใดที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะท่านใดที่เป็นทนายรับให้คำปรึกษาช่วงนี้งานของท่านเข้ามาเยอะมาก ลูกค้านิยมชมชอบมีคนเข้ามาจ้างงานอย่างต่อเนื่องท่านเป็นคนที่ เป็นคนที่ฝีปากดีอะนะคะเป็นคนที่ทันคนอ่านเกมได้มองขาดเป็นคนที่มีความสามารถ ในการสังเกตจับผิด ในการ ใช้คำพูดสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะเป็นที่มาของรายรับของท่านนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหางานหนักแต่ว่ารายรับนี้บอกได้เลยว่าชื่นอกชื่นใจมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตนะคะในเรื่องของ ช่วงนี้ท่านมีดวงได้สิ่งของนะมีดวงได้สิ่งของราคาแพงๆหรือบางท่านอาจจะจับฉลากแล้วได้รางวัลใหญ่ๆได้ทีวีได้สร้อยทองได้ตู้เย็นได้แอร์แบบ BTU เยอะๆอ่ะแอร์ตัวใหญ่ๆอ่ะคือบางท่านนะคะที่ผ่านมาจับฉลากนู่นนี่นั่น อาจจะได้ก็แค่ สมุดบันทึกของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆได้กระทะ <laughs> มีนะหม้อหุงข้าวแต่ปีนี้นะคะรางวัลที่ท่านได้จะใหญ่ขึ้นนะคือมันจะมีคนให้สิ่งของ หรือ มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากซื้อและเป็นสิ่งของราคาแพงด้วย นะคะช่วงนี้มีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นมีกินมีใช้ได้หยิบจับเงินก้อนโตถ้าโชควาสนาดีๆก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและที่สำคัญนะคะการพบปะเพื่อนฝูงการออกงานสังคมบางครั้งก็จะเป็นที่มาของรายรับพิเศษด้วยแต่ในขณะเดียวกันนะคะรายจ่ายก็มักจะหมดเงินไปกับการพบปะหรือว่าออกงานสังคม หมดเงินไปกับบริวารคนรอบข้างซื้อของขวัญของฝากให้คนนั้นคนนี้นะคะและจะมีดวงได้ช่วยเหลือคนรอบข้างด้วยนะคะซึ่งท่านจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเขาเองหรือจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองทีนี้ก็ต้องขอให้ท่านดูให้ดีๆนะคะช่วงนี้เพราะว่าท่านโดดเด่นเรื่องเงินเงินทองทองนะคนภายนอกจะดูว่าท่านนั้นเป็นคนที่อู้ฟู่ร่ำรวยท่านจะต้องเลือกที่จะ ช่วยเหลือคนนิดนึงนะคะเพราะว่าบางคนก็ทำดีแค่ต่อหน้าแต่ลับหลังนี้ก็เล่นท่านซะเละเลยนะ และหรือไม่ก็เวลาที่ท่านเดือดร้อนเขาไม่ค่อยจะมาเหลียวแลท่านฉะนั้นท่านจะต้องไม่ใจดีกับคนอื่นมากเกินไปเพราะกว่าท่านจะได้เงินมาก็ไม่ใช่ง่ายเหนื่อยเหมือนกันนะช่วงนี้แต่ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วคุ้มนะคะทีนี้ในเรื่องของ ความรักในคนโสดนี่เป็นรักแบบผู้ใหญ่ รักเขาชอบเขาแต่จะพูดหวานไม่เป็นนะคะเป็นคนที่พูดเพราะไม่เป็นเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมานะคะจะไม่ค่อยโรแมนติก แต่คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจนะคะช่วงนี้หรือไม่ก็ท่านอาจจะได้เจอคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะสุขุมเยือกเย็นไม่ค่อยพูดเป็นคนที่พูดน้อยแต่ว่ามีบางอย่างทำให้ท่านนั้นรู้สึกว่าอยู่ใกล้เขาแล้วได้คุยกับเขาแล้วนะคะท่านสบายใจนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีความสุขไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีโอกาสได้เดินทางไปนั่นมานี่ร่วมกันด้วยนะคะทีนี้มาที่ เรื่องของสุขภาพร่างกายของท่านกันบ้างสุขภาพร่างกายช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาจะมีบ้างก็แค่ว่าอาจจะมีอาการปวดหัวมึนงงนิดๆหน่อยๆนะคะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามท่านจะดวงเฮงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะฉะนั้นถ้าท่านกำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดอยู่ท่านจะได้มาแน่นอนค่ะมีคนช่วยเหลือด้านการเงินมีดวงได้หยิบจับเงินก้อนโตมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ บางท่านได้ลาภลอยด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ